ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานบริหารสถานศึกษา ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดโคกสลุดภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวิภาดาโพธิ์ดงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสลุด มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทั้งทางด้านวิชาการดนตรีกีฬาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดโคกสลุดบริหารจัดการระบบคุณภาพเพื่อความเป็นเลิศด้วยการมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานและตำแหน่ง ภาระงานด้านวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายครอบคลุมภารกิจหลักสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่นโดยมีคณะครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คอยเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำให้กับครูในการจัดการสอน หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยและหลากหลายโดยส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมและหาความรู้ในโลกโซเชียลพัฒนาด้านเทคโนโลยีตลอดเวลา หนึ่งจุดห้า มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลตามแผนนิเทศภายในของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก นำผลจากการประเมินโครงการมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนางานแผนงานโครงการในปีการศึกษาถัดไป สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง มีการบริหารงานตามระเบียบกฎหมายข้อบังคับตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีทำงานเต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถเต็มใจอุทิศเวลาให้กับทางราชการ สองจุดสอง มีการจัดกิจกรรมตามแผนงานโครงการและจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีทักษะหลายด้านเช่นวิชาการดนตรีกีฬา สองจุดสาม ให้ความสำคัญกับการเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในเทอมนี้ได้ให้ความช่วยเหลือเด็กชายวรินทร์ออดเอกที่มีฐานะยากจนบ้านที่อยู่อาศัยไม่ปลอดภัยได้ประสานงานกับหลายๆหน่วยงานช่วยเหลือเบื้องต้นและทางพี่ๆทหารจากกองบิน สี่สิบหก พิษณุโลกประสานงานจะมาทำบ้านให้มีความปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ สามจุดหนึ่ง มีเป้าหมายที่ชัดเจนและดำเนินงานตามแผนที่วางแผนไว้ในรูปแบบโครงการที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนวัดโคกสลุด สามจุดสอง มีการนำระบบ เอ เอ็ม เอส เอส และ เอส เอ็ม เอส เอส มาใช้ในการเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนผู้ปกครองโดยการนำคณะครูช่วยเหลืองานของชุมชนงานประจำปีของหมู่บ้านและงานประจำปีของวัดโคกสลุดงานมงคลงานอวมงคลโดยเฉพาะงานศพที่ทางโรงเรียนสามารถแบ่งเบาภาระทางเจ้าภาพโดยการให้ความช่วยเหลือการจัดดอกไม้หน้าหีบศพจัดดอกไม้ประดับผ้าหน้าเมรุ สี่จุดสอง อำนวยความสะดวกแก่ชุมชนถ้าชุมชนขอความช่วยเหลือเช่นถ่ายเอกสารอ่านประวัติงานฌาปนกิจทางโรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาทุกปีโดยประสานงานความร่วมมือกับชุมชนผู้ปกครองเครือข่ายร่วมกันวางแผนและดำเนินงานอย่างมีความสุข ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพเข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทุกครั้งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดขึ้นและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ห้าจุดสอง นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมประชุมมาขยายผลให้คณะครูได้รับทราบและเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำในงานต่างๆ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนากระบวนการการจัดกิจกรรมการอ่านการเขียนด้วยกระบวนการบันไดหกขั้น ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ โรงเรียนวัดโคกสลุดมีแผนการจัดกิจกรรมการอ่านการเขียนเป็นรูปเล่มในการจัดการเรียนรู้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครูร้อยละแปดสิบห้าสามารถจัดทำแผนการอ่านการเขียนโดยกระบวนการบันไดหกขั้นได้ นักเรียนร้อยละแปดสิบห้าได้พัฒนาทักษะการอ่านการเขียนโดยกระบวนการบันไดหกขั้น นักเรียนร้อยละแปดสิบห้ามีผลการประเมินการอ่านการเขียนในระดับดีขึ้นไป นักเรียนร้อยละแปดสิบห้ามีนิสัยรักการอ่านและศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง เชิงปริมาณ โรงเรียนวัดโคกสลุดมีแผนการจัดกิจกรรมการอ่านการเขียนโดยกระบวนการบันไดหกขั้นที่สามารถนำมาใช้พัฒนาการอ่านการเขียนได้จริง ครูมีความรู้ความเข้าใจกระบวนการบันไดหกขั้นเพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน นักเรียนมีทักษะการอ่านการเขียนที่ดีขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านการใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถบริหารจัดการให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อหญิงอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ในการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนต้านภัยยาเสพติดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง
อุบลหุ่งเหืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดลำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราชผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ห่มเย็นสลานสุขสีหมู่เฮาน้องที่มีพระธรรมนำใจราชาธานีสีวานาไหลหอมโฮมใจยึดมั่นกันมาน้อมวันทนาให้ยืนมั่นนิรันดรข้าขอถวยอวยพร